คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดีวันเสาร์ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผม เพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับวันนี้ครับก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวม สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วายแอมให้เด่นเจ็ดรองหกครับผมสามตัว สามเจ็ดแปดกับแปดหกศูนย์ สองตัวเจ็ดสามเจ็ดแปดหกศูนย์หกแปดตัวกันสามแปดกับแปดศูนย์ครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออกเก้าหนึ่งสองกับสี่ศูนย์ครับพิเศษหลุดไปนะครับผม ปกติครับผมสองแปดเจ็ดกับสี่หนึ่งครับก็ได้สองตัวครับผมเจ็ดแปดแปดเจ็ดเกือบเข้าสามตัวเนาะ ให้สามเจ็ดแปดออกสองแปดเจ็ด ต่อแต้มเดียวครับ VIP ครับผมสี่ห้าเจ็ดกับศูนย์สองเขาเข้าที่วิ่งรูดเจ็ดนะครับผมวิ่งรูดเจ็ดครับ วันนี้ก็ได้ วิ่งรูดสองเด้งครับอ่า เจาะปกติแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งตัวนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม มาว่ากันต่อเรื่องของวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ นอยรวมครับผมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ประจำวันที่สิบห้ามิถุนายนครับ สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ดครับผม สำหรับวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นห้าครับผม เด่นห้ารองสี่ครับ เด่นสามตัว สองห้าห้าครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้เป็นหกสี่สอง ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอามาจากเอาสองห้าห้ากับหกสี่สองไปตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้ารองสี่ครับเด่นสามตัวสองห้าห้า ตัดสองตัวได้ห้าสองครับผมสองตัวเด่นนะครับ ห้าสองกับ ห้าห้าครับผม ส่วนรองสี่ครับผมรองสามตัวหกสี่สองตัดสองตัวอ่าตัดสองตัวได้สองตัวรองสี่สองครับ สี่สองก็จะเป็นสี่สี่ด้วยเพราะว่าสี่สองตัว สุดท้ายเลยสี่หกครับผม ส่วนตัวกันวันนี้ครับตัวกันวันนี้จะมาจากชุดรองนะครับผม กันวันนี้จะมาจากชุดรองครับหกสอง หกสองก็จะเป็นหกหกด้วยหกสองตัวครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมชอบวันนี้ครับผมนอยรวม นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่สิบห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครั้ง วันนี้ได้เด่นห้ารองสี่ครับผม เด่นสามตัวสองห้าห้ารองสามตัวหกสี่สองครับ เด่นห้ารองสี่นะครับผมเด่นสามตัวสองห้าห้ารองสามตัวหกสี่สองครับผม เด่นสองตัวห้าสองห้าห้า รองสองตัวสี่สองสี่สี่สี่หกตัวกันเป็นหกสองกับหกหกครับ เด่นสองตัวนะครับห้าสองห้าห้ารองสองตัวสี่สองสี่สี่สี่หก ตัวกันเป็นหกสองกับหกหกนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นห้ารองสี่นะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นห้ารองสี่ครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ